ครับผมสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับกับผมก็จะมีนะครับเว็บไซต์ในการสร้างเกมออนไลน์นะครับสำหรับคุณครูนะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับแบบออนไลน์หรือแบบ onsite นะครับก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่คุณครูสามารถสร้างเกมนะครับขึ้นมาได้เองนะครับ โดยนะครับเว็บไซต์ที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ wordwall นะครับ wordwall dot net นะครับ สิ่งแรกนะครับท่านผู้ชมก็นะครับสาทำการนะครับมาที่เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับไปที่ Google นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ช่อง Search นะครับ เราสามารถ search คำนี้ได้เลยนะครับ Word นะครับ นะ W O R D นะครับ Wall ครับ อ่านะครับ Wordwall นะครับ จากนั้นเรากด Enter ครับ เราจะไปนี่ครับ Wordwall Create Better นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกไปนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับ เราสามารถนะครับคุณครูท่านไหนที่นะครับ อยากสามารถอยากเปลี่ยนภาษานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น ภาษาไทยได้นะนะครับ เราไปที่ด้านบนนะครับ สมมุติว่าคุณครูอยากเปลี่ยนภาษานะ นะครับ เราก็ไปหาภาษานะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนจะมีคำว่าภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เราก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ อ่าสมมติเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ในกรณีนะครับเราสามารถนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ เราสามารถลงทะเบียน นะครับเพื่อเริ่มสร้างเพื่อการสร้างได้นะครับ เราก็คลิกไปที่ลงทะเบียนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็น sign in with Google นะครับเลือกบัญชี Gmail นะครับ ผมจะ sign in ลงทะเบียนได้ตรงนี้นะครับอ่า นะครับ ในที่นี้นะครับผมผมได้ทำการลงทะเบียนไปแล้วนะครับอ่าและผมก็นะเมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ อย่าไปตกใจนะครับว่านะครับอ่าทำไมของท่านผู้ชมที่เปิดมาไม่ไม่มีอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือผมสร้าง ผมลองสร้างไว้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ซึ่งนะครับเกมที่ผมจะสอนในวันนี้ก็คือเป็นเกมแบบจับคู่นะครับอ่าเดี๋ยวจะจะลองเล่นให้ดูว่าหน้าตาของเกมจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับลองเล่นเกมดูนะครับ อ่ามีเสียงด้วยนะครับ อ่าแล้วก็เล่นอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถแชร์ลิงก์ให้กับ นักเรียนได้นะครับ ส่งคำตอบ นี่ครับก็มีตรวจคำตอบให้ด้วยนะครับ ก็นะครับ นะครับอ่าเห็นไหมครับ มีบอกคะแนนด้วยนะครับ ว่าใช้คะแนนเท่าไหร่ leaderboard นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อของเราเข้าไปนะครับ leaderboard นะครับ เพื่อดูว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับอ่าเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจึงจะมาสอนสร้างเกมนะครับโดยโดยใช้นะครับ Wordwall นะครับ เกมในวันนี้นะครับก็คือเกมแบบจับคู่ง่ายๆนะครับอ่านะครับ เมื่อเรามาแล้วนะครับนะครับ เราไปที่ปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ไปที่คำว่าสร้างกิจกรรม ต้องบอกนะครับว่าหนึ่ง user หนึ่ง account เนี่ยจะสามารถสร้างเกมได้ห้าเกมนะครับ สร้างเกมได้ห้าเกมอ่าถ้าเกมไหนเราเล่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถลบได้นะครับ เราก็สามารถลบออกแล้วก็สร้างใหม่เวียนไปเรื่อยได้นะครับ หรือใครอยากอัปเกรดก็มีแบบอัปเกรดแบบพรีเมียมให้ด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับผมขออนุญาตสร้างนะครับ มีมีหลายเกมมากให้เลือกนะครับนะครับ มีหลายเกมมากนะครับ อันนี้คือแบบฟรีนะ ถ้าแบบอัปเกรดก็จะมีเกมที่เยอะขึ้นนะครับ แบบโปรนะครับนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะเลือกเป็นเกมเอ่อจับคู่นะครับ จับคู่นะอ่าเราก็เลือกไปแบบจับคู่นะครับ ผมจะลองสร้างดูนะครับอ่าจากนั้นนะครับเราก็นะครับสร้างนะครับ สร้างตั้งชื่อเกมนะครับ ว่าเอาเกมอะไรอ่าสมมติว่าเกมจับคู่อ่านะครับ เกมจับคู่อ่ะผมมีแล้วผมอัดเป็นสองอ่านะครับ จากนั้นนะครับอ่าตรงนี้นะครับคำศัพท์หลักอ่าสมมติผมจะลองจับคู่อ่าเป็นภาษาอังกฤษดูอ่าสมมตินะครับอ่าเราสามารถนะครับ search รูปภาพตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ รูปภาพตรงนี้เราคลิกมันจะขึ้นตามคำที่เราพิมพ์ไว้เลยนะครับ คือดีมากๆเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับ นี่เราก็เลือกไปเลยนะครับนะครับ ต่อไปนะครับ เราอยากมีหลายข้อเราก็เพิ่มรายการนะนะครับอ่านะครับอ่านิยามศัพท์ขออภัยนิยามศัพท์ก็ใส่นะครับ เป็นคำศัพท์ที่ตรงกันนะครับ นิยามศัพท์เหมือนกันเลยนะครับอ่าแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ เห็นไหมครับว่านะครับจะมีรูปภาพให้เราเลือกได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้เลย ไม่ต้องไปดาวน์โหลดรูปภาพจากเว็บไซต์อื่นมามาแล้วก็มาอัปโหลดนะครับ ง่ายดีนะครับอันนี้ทำแบบง่ายๆนะครับทำแบบรวดเร็วนะโอเคนะครับ เอาสักห้าข้อนะครับทำแบบห้าข้อนะครับนะครับทำห้าข้อนะครับห้าข้อเดี๋ยวจะลองดูนะครับนะครับอ่าอ่านะครับ ก็ใส่นิยามศัพท์ให้ตรงกับตรงนี้เลยนะครับ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราก็ตรวจเช็คนะครับให้เรียบร้อยนะครับเราสามารถสลับคอลัมน์ได้นะครับในนี้ผมจะไม่สลับนะ นะครับเมื่อเราทำการสร้างเกมจับคู่เรียบร้อยนะครับเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเรากดเสร็จสิ้นนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับก็เกมก็กำลังบันทึกกิจกรรมอยู่นะครับ เอาละครับเราลองกดเริ่มเกมดูนะครับ นะครับ อ่า เห็นไหมครับมีเสียงด้วยนะครับเกมก็จะมีเสียงให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็นะครับเด็กก็จะสามารถลากได้เลยนะครับหรือนะครับถ้าเราไม่เอาคำศัพท์เราเป็นแค่รูปภาพก็ได้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ นี่ครับเราก็สามารถนะครับ ปรับเปลี่ยนหรือนำไปต่อยอดได้นะครับอ่าจากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วเรากดส่งคำตอบ อ่าตัวนี้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย โอเค นะครับเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับในกรณีนะครับเราสามารถส่งให้นักเรียนได้ก็คือกดไปที่คำว่าแชร์นะครับ อ่าแล้วเราเลือกเลือกก็คือทำให้เป็นสาธารณะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดูนะครับชื่อของเกมคือชื่อนี้ใช่ไหมนะครับถ้าได้เราก็กด เผยแพร่เลยนะครับจากนั้นเราก็ทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปส่งให้กับนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Google Class นะครับทาง ไลน์ นะครับเพื่อนนักเรียนก็สามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมี option เสริมคือตัวเลือกเสริมนะครับให้เลือกนะครับ นะครับจะเริ่มนับเพิ่มขึ้นไหมนะครับนับถอยหลังไหมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ แบบสุ่มนะครับ รูปแบบแต่ละข้อต่างกันไหมหรือเขาคงเดียวกันเสมอไปนะครับ แสดงคำตอบหรือไม่นะครับท่านก็สามารถแก้ไขได้นะครับในกรณีที่เราอยากกลับไปแก้ไขเนื้อหาแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับกลับไปแก้ไขเนื้อหานะครับ ก็สามารถกลับมาแก้ไขเนื้อหาได้นะครับอ่านะครับผมจะลองเอาแค่ตัวหนังสือเอาเอาแค่รูปภาพดูสิ ไม่มีตัวหนังสือให้ลากรูปภาพไปใส่ตัวหนังสือดูสิ นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเราลบตัวหนังสือออกนะครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็ลองกดเสร็จสิ้นดูนะครับ ดูนะครับว่าถ้ามีแค่รูปภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า นี่ครับถ้ามีแค่รูปภาพก็หมายความว่าเราก็โยงรูปภาพดึงรูปภาพไปหาคำศัพท์ ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการนะครับในการอ่ะก็สามารถทำเต็มจอได้นะครับอ่านี่ก็เป็นวิธีการสร้างเกมออนไลน์แบบง่ายๆนะครับโดยใช้เว็บไซต์ wordwall ดอท เน็ต นะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ